สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้นิดไปช้อปปิ้งกับโนแมนนะคะ แล้วก็นัดเจอเพื่อนในเมือง ก็ไปกินพิซซ่าฮัทกันนะคะ เสร็จแล้วก็เดินช้อปปิ้งร้านนั้นร้านนี้นิดก็ได้ของมานิดหน่อยนะนิดไปแวะร้าน DM มาด้วยนะคะ ก็ได้ของจากร้าน DM มา แล้วก็ร้านเอเชีย ไอศครีม ยังมี2กล่องแล้วก็อีก2แท่งอยู่ในตู้เย็นนะ เดี๋ยวนิดเอาออกมาให้ดูนะคะแต่ว่านิดจะให้ดูเสื้อผ้าก่อน แทนแทน อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าจากร้านแก๊สนะคะ แล้วก็จากร้านโทมี่ คือ เอาจริงๆมันมีร้านหลายร้านที่เราไปเดินเล่นนะ แต่ว่า บอกตรงเลยว่างบมีไม่เยอะทุกคน งบมีไม่เยอะ เพราะว่ายังไม่สิ้นเดือนเลย แถมร็อกสตาร์ต้องรักษาสุขภาพนะคะ ก็ไปตรวจฟันไป ขูดหินปูน แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปเช็คอีกคืน เราจะต้องล็อกเงินจำนวนหนึ่งไว้ นิดก็เลยแบบไม่อยาก ที่จะแบบฟุ่มเฟือยหรือว่าคือจริงๆแล้วมีเสื้อผ้าหลายตัวที่นิดลองแล้วนิดชอบนะ แต่ว่านิดอดใจเอาไว้นะคะ ก็เอาแค่2ตัวพอ <laughs> ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะนิดก็เอาเสื้อคลุมอีกสักตัวละกันอะไรเงี้ยตัวนี้นิดเพิ่งซื้อ ถ้าจำไม่ผิดนิดซื้อปีที่แล้วนะทุกคนโทมี่เหมือนกันนะคะแล้วนิดก็ชอบนะ เมื่อวานนี้นิดก็เลยไปเดินเล่นในร้านโทมี่นะคะเผื่อได้ของถูกใจสรุปนิดก็ได้เสื้อยืดมาตัวหนึ่งนะทุกคนคือนิดชอบมากเลยอะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะเป็นเสื้อผ้าที่นิดบอกตรงว่านิดไม่เคยซื้อเลยนะ หรือว่าถ้าซื้อก็อาจจะมีลวดลายบ้างอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยเป็นเสื้อสีขาวล้วนเลยนะ ก็คือไม่มีลวดลายเลยนะคะ นี่คือเขาห่อให้แบบดีมากนะ ก็มีใบเสร็จนะคะ ตัวเนี้ยนิดจ่ายไป 34 ยูโร 90 เซนต์นะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเสื้อยืดนะคะ ธรรมดา นี่เลยก็ไปเสร็จตามนี้ ได้มาตัวเดียว ลอง2ตัวนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันตรงช่วงคอมันเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อยืดแบบนี้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะมีคอเชิ้ตนะคะ ซึ่งนิดก็รู้สึกว่ามันเป็นเสื้อแบบรัดรูปด้วยนะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับนิดเลยนะคะ นิดก็เลยไม่ได้เอาเนาะ เหมือนมันจะหลวมๆอะไรตรงนี้แหละแล้วนิดลองตัวเนี้ย คือนิดปิ๊งเลยทุกคน เห็นไหม คือมันเป็นแบบเรียวๆเพียวๆเลยนะ สีขาวนะคะ ซึ่งแบบเนี้ยนิดไม่มีนะ แล้วนิดคิดว่าถ้าแบบมันเปื้อนน้ำมันกระเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือนิดชอบใส่เสื้อผ้าแล้วก็เข้าครัวหรืออะไรเงี้ย แล้วนิดก็คือขี้เกียจใส่เสื้อกันเปื้อนนะทุกคน แล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ ก็ต้องมานั่งขยี้มือนะคะ แล้วตัวนี้ก็คิดว่าถ้าลงไฮเตอร์มันก็คงโอเคเลยเนาะอะไรเงี้ย น่าจะซักง่ายนะคะ แล้วก็แบบคือรัดรูปเหมือนกันนะตัวเนี้ย แต่ว่ามันเข้ารูปนิดเป๊ะเลยนะคะ ก็คือเข้าทุกส่วนเลย ไม่มีแบบมีรูมีแบบล็อกแรกอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยได้มา1ตัวนะคะ ก็จะมี ยี่ห้อบอกตรงนี้นิดนึง ก็เป็นร้านแบรนด์เนมอะเนาะ มันก็จะราคาสูงนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนร้านเสื้อยืดทั่วไปนะ ถ้านี้ไปร้าน NKD อะแล้วนี่ซื้อหลายตัว นิดก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ แต่ทีนี้ว่าคือนิดไม่ได้ไปนานแล้วอะทุกคน แล้วแบบถ้าไปบางครั้งได้มาตัวเดียวอะไรเงี้ย เสื้อยืดตัวละแบบ ถ้าร้าน NKD Taco Taco นี่ไม่ได้ไปนานมากแล้วนะหรือว่าร้านAnsing Familia อย่างเงี้ย คือมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20 ยูโรสำหรับเสื้อยืดอย่างเงี้ย คือแล้วแต่ลวดลายหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะ มันจะอยู่ราวๆนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะมียี่ห้อนิดนึง มันก็เลย เพียวๆเรียวๆธรรมดา แต่ว่าอยู่ที่ 34 ยูโรก็ถือว่าราคาสูงนะสำหรับนิดนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเขาแบบขายยี่ห้อด้วยนะคะ ก็มีมาเนิ่นนานแล้วเนาะ ต่อไปที่นิดได้มาก็เป็น เสื้อ อย่างที่นิดบอกว่าเหมือนตัวนี้นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Guess นะคะ ก็เป็นแบรนด์เนมที่ไม่ได้แพงมาก แล้วก็ไม่ได้ถูกนะ นี่บอกเลยว่าเป็นแบบกลางๆนะคะ คือ ซื้อได้อะไว้ง่ายซื้อได้ แต่ว่าถ้าซื้อบ่อยๆก็คงไม่โอเคนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็มีราคานะคะ นี่เลย ก็เหมือนเดิมเลยนะ นิดไม่เคยซื้อแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็เป็นแบบสีขาวล้วนอีกแล้วนะทุกคน อันนี้คือล้วนจริงๆอะ ถามว่ากลัวเปื้อนไหมอะไรไหมนิดบอกเลยว่าถ้านิดจะซักอะนิดจะแยกเลยเพราะว่าไม่งั้นเด็กๆอะนิดเพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่อะทุกคนแล้วนิดไม่แน่ใจว่านิดรีวิวให้ดูหรือเปล่านะ นิดไปได้ของมังโก้มา แล้วตัวนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-40 ยูโรอะเพิ่งซื้อมาใส่ได้ประมาณ 2 ครั้ง แล้วนี้เราใส่ในตะกร้าผ้า น้องฟิโอน่าชวนเพื่อนมาย้อมผมทุกคน แล้วเป็นสีแดงอะแล้วมันกัดเสื้อนิดจากสีฟ้าขาวนะ กลายเป็นสีชมพูไปเลยทุกคน แล้วเนี่ยโอ้แบบคือเสียดายเงินมากเนาะ30-40 ยูโรก็ตกพันกว่าบาทนะคะสำหรับเสื้อตัวหนึ่งอะแล้วโอ้โหนี่เสียดายมากเลยแบบคือน้ำตาคลอเลยจะบ่นลูกก็คือลูกไปโรงเรียนก็เขียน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 บ่นลูกเนาะลูกก็บอกขอโทษขอโทษ สรุปคือโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือนิดกลับเสื้อตอนที่นิดเอาใส่ในตะกร้าผ้า แล้วไอ้จุดที่มันแต้มอ่ะมันเป็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ แล้วน้องฟิโอน่าใครจำได้น้องฟิโอน่าคือน้อยมากที่จะมีคลิปมัดผม คือน้องชอบปล่อยผมตลอด แล้วน้องก็เลยบอกงั้นหนูขอเลยละกันนะไหนๆมันก็แบบเปื้อนข้างหลัง แล้วน้องชอบปล่อยผมนิดก็เป็นคนเสนอให้น้องเองด้วยนิดก็เลยโอเคงั้นก็ให้น้องไปนะ คือแล้วน้องใส่สวยเวอร์วังอะทุกคน ถ้าน้องใส่เดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะว่าเออมันสวยจริงอะไรเงี้ย คือ น้องไม่มีพุงอะทุกคน คือนิดได้ยังแบบ น้ำหนักแม่ลูกเท่ากันนะนิดกับน้องฟิโอน่าน้ำหนักประมาณ 60-61 กิโลกรัมนะคะ ช่วงนี้นะตอนนี้นะคะ นั่นแหละ แล้วนิดยังมีพุงเพราะนิดแบบนะมีลูกสองคนอะไรเงี้ย คือน้องฟิโอน่ายังไม่มีลูกเนาะอะไรเงี้ย คือน้องก็เลยแบบมีเอวแบบพุงไม่มีเพรียวเลย แล้วน้องใส่คือดูดีจริง ๆนะคะ นี่ก็เลยเออดีใจแหละนะลูกได้นะคะ แต่ก็เอออุตส่าห์เพิ่งจะได้เสื้อใหม่มาอะไรเงี้ยอุตส่าห์ดีใจได้ใส่สองครั้งทุกคนยังไม่มีรูปถ่ายด้วยซ้ำนะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่แหละ ตรงนี้จะมีลวดลายตรงแขนนะ นี่เลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นสีขาวเหมือนกันเนาะแต่ว่าเหมือนเขาปั๊มนะคะ เป็นแบบลวดลาย ซึ่งเขียนว่าอะไรเอาจริงนี้ก็ไม่ได้อ่านเลยนะ คือนิดไม่ได้สังเกตลวดลายว่ามันเขียนว่าอะไรอะไรเงี้ย แก๊สนะคะ ก็คือบอกยี่ห้อเสื้อนั่นเอง แต่เอาจริงเวลาดูอย่างเงี้ย คือมันก็ดูไม่ออกนะว่าเป็นยี่ห้อแก๊สนะ เนี่ยเพราะมันเป็นสีขาวจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ใส่ให้ดูนะ เพราะว่าบอกตรงเลยว่านี่เถอะมากๆเลยอะตัวนี้ เชื่อไหมทุกคนว่านิดไม่ได้ตัดสินใจซื้อเลยนะ นิดเข้าไปลองร้านนี้เป็นร้านแรก ๆเลย แล้วก็ รอก่อนเพื่อนเหมือนกันนะ เพื่อนต้องการกระโปรง แล้วเหมือนกับเพื่อนก็บอกอุ้ยแพงไป100 กว่ายูโรอะไรเงี้ย100 ยูโรเศษๆนะคะ เป็นกระโปรงยาวจำไม่ได้ว่าแขนยาวหรือเปล่าหรือแขนสั้นนะ นั่นแหละ แล้วเพื่อนก็ลองแล้วก็เราก็คุยกันเฮ้ยมันแพงอยู่นะ เราไปดูร้านอื่นก่อนไหม เราก็ไปเดินเล่นที่ร้านอื่นๆอะไรเงี้ย แล้วสรุปก็กลับมาร้านเดิมก็คือย้อนเดินกลับมาร้านเดิมเพื่อมาเอาเสื้อมาลองเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะ แม่ค้าก็ยังบอกว่าไม่แล้วเหรอเราก็มาเอาเสื้อนั่นแหละก็คืออยากได้นะ ก็เลยแบบคือลองแล้วมันโอเคก็เลยนั่นแหละ ถูกใจตัวนี้นะคะ ก็เลยมาเอาเนาะตัวนี้อยู่ที่ราคา 85 ยูโรนะคะสำหรับนิดก็ถือว่าแพงใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าชอบนะคะ แล้วก็นานๆที่เราจะไปซื้อนะ เดี๋ยวนิดลองให้ดูเลยนะทุกคน คือเอาจริงทุกคนวันนี้นิดตั้งใจกำลังจะออกกำลังกายนะ ใส่เสื้อผ้าแล้วเรียบร้อย แต่ทีนี้ว่า ของกองอยู่อ่ะ ก็เลยเอ้ยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูก่อนละกันนะ แม่บ้านนะคะ ช่วงนี้ คือนี่ไปเดินในเมืองกับเพื่อนแล้วเพื่อนมีลูก2 คนนะ น้องออนนะคะ ถ้าใครจำได้นี่ก็เคยแบบ มีอาจจะพาไปเที่ยวไปเดินเล่นกับน้องครั้งหนึ่งแล้วก็น้องมาที่บ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องอาจจะไม่ค่อยอยากออกกล้องเพราะตอนนั้นน้องก็คือน้ำหนักเยอะนะคะ คือตอนนี้น้องสวยผอมหุ่นดีเลยนะ แล้วก็ลูกน้องสองคนนี้ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปตอนที่เราไปช้อปปิ้งนะ ทางที่แบบหลายคนอยากเห็นคลิปที่นี้ไปพาช้อปปิ้งนะ เนี่ยทุกคน คือถ้าพูด แบบธรรมดาก็คือนิดว่ามัน จะบอกว่ามันพอดีเป๊ะเลยก็ไม่นะ เพราะนี่เป็นคนสะโพกใหญ่ ซึ่งนี่จะถอยให้ดูไม่ได้ทุกคนเนี่ยมันติดแค่นี้นะ เนี่ยเห็นไหมคือเสื้อตรงซีฟมันจะอยู่ตรงเนี้ย คือเราจะต้องดึงนิดนึงให้มันยืดออกมานิดนึงนะ เพราะว่านี่เป็นคนสะโพกใหญ่อยู่แล้วด้วยนะคะ เห็นไหมก็นะต้องดึงมานิดนึง <laughs> แล้วก็เห็นไหม คือโนแมนบอกสวย นิดอยากลองอีกตัวหนึ่งนะ แต่ตัวนั้นลายมันจะเยอะไปหน่อยแต่ว่าสีขาวล้วนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวลวดลายแก๊สมันจะแบบทั้งตัวเลย แล้วแบบมันเหมือนจะเป็นแบบอย่างนี้แหละ เป็นปั๊มๆแนวแบบนี้แหละ แล้วก็เหมือนจะให้คล้ายแบบเอวสูงขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย แต่นี้ยังไม่ได้ลองนะ แต่โนมันบอกชอบตัวนี้มากกว่า นี่ก็เลยลองแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แล้วก็เข้าไปลองถึง2 ครั้งนะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อครั้งที่2นะคะ แล้วตอนที่เราตัดสินใจจะซื้อเนี่ยน้องมันก็เลยหาโปรโมชั่นในมือถือนะในแอปว่ามันมีลดราคาไหมมันมีบัตรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วโชคดีมากเลยน้องมันเจอบัตรลดราคา 10% นะคะก็เลยนี่แหละนิดกับน้องออนก็เลยโชคดีนะได้ลดราคา 10% นะคะ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างนิดบอกเลยว่านิดชอบแล้วก็อุ่นนะ เนื้อนิ่มนะคะแต่นิดไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นขุยหรือเปล่าถ้าใช้ไปนานๆอะไรเงี้ยแต่นิดบอกเลยว่าถ้าเป็นขุยนะก็ร้านนี้อาจจะเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็ได้ที่นิดจะเข้านะคะ นะแต่ว่าเดี๋ยวนิด ถ้านิดชอบอะเดี๋ยวนี้มารีวิวให้ดูเหมือนเดิมนะก็เหมือนเสื้อตัวนี้นะคะนิดบอกเลยว่านิดชอบมากตั้งแต่ปีที่แล้วนิดคือมันนุ่มมันใส่สบายตอนที่นิดตัดสินใจซื้อ นิดลองนิดจำได้ว่ามัน5ครั้งเลยมั้งลองถอดเสื้อใส่เสื้อ รวมกับเสื้อคลุมเสื้อยืดอะไรเงี้ยก็คือลองหลายแบบแล้วนิดชอบจริงๆแล้วมันก็นิ่มใส่สบายนิดบอกเลยตัวเนี้ยนิดไม่เสียดายเงินเลยนะแล้วตัวเนี้ยราคาสูงกว่าตัวนี้อีกนะทุกคนตัวเนี้ยอยู่ที่แบบ100หรือว่า110ยูโรอ่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบจริงๆนะคะคือน้องออนก็ซื้อนะร้านทอมมี่นะคะคือน้องซื้อเป็น พลูเวอร์แบบไม่มีซีฟนะของนิดจะมีแบบซีฟนะคะถ้านิดจำไม่ผิดน้องเลือกสีเดียวกันกับตัวนี้นะที่นิดมีแล้วนิดบอกว่ามันมีแล้วก็ไม่อยากซื้อซ้ำเนาะก็เลยนี่แหละเปลี่ยนสไตล์เป็นสีขาวจั๊วะเลยนะคะแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเปื้อนหรือว่าไปเดินคริสต์มาสเนาะมันบอกปีนี้จะพาไปเดินคริสต์มาสเนาะถ้ากินอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะนี่ก็กลัวเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะคือนี่อาจจะต้องลองก่อนนะว่าจะใช้ไฮเตอร์ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเสื้อบางตัวมันสีขาวแต่พอใช้ไฮเตอร์แล้วมันอาจจะหมองเป็นสีเหลืองไปเลยก็ได้นะอันนี้ทุกคนต้องระวังนะคะนิดย้ำให้ก่อนเนาะคือไม่ใช่เสื้อทุกตัวจะใช้ไฮเตอร์ได้นะคะอันนี้ต้องทดลองขยี้มือหรืออะไรเงี้ยก่อนนะ แล้วถ้ามันไม่ได้ผลจริงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ชอบมากเลย โอเคค่ะได้มาแค่นี้ทุกคนอย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้ต้องประหยัดจริงๆนะคะเพราะ Rockstar ยังต้องมีนัดหาหมออีก2ครั้งนะก็คือ2ครั้งอะชัวร์เลยจริงๆแล้ว3ครั้งอะคือชัวร์คืนนี้ต้อง พา Rockstar ไปตรวจอีกหมอหนึ่งนะคะเพื่อทำความรู้จักกับหมอนี้ก่อนเพราะหมอ สัตว์น่ะหมอแรกอะเขาแนะนำมาแล้วเขาบอกว่า Rockstar จะต้องสแกนฟันแต่ละซี่ทุกซี่ทีละซี่แล้วนี่โทรไปนัดเขาบอกว่าเขาขอทำความรู้จักกับแมวก่อนแล้วเขาถึงจะนัดทำสแกนให้นี่ก็เลยโอเคนี่แหละมันก็เลยคือแค่เขาดูหน้าแมวปุ๊บเนี่ยก็เสียเงินแล้วนะ จะอยู่ที่ระหว่าง 35-50 ยูโรแล้วแต่ที่นะคะ นั่นแหละนะก็ช่วงนี้อาจจะคือ มีเรื่องเครียดตอนนี้เอาจริงมี2เรื่องนะก็คือน้องฟิโอนาป่วยนะคะแล้วเลื่อนนัดผ่าตัดตาอีกนะก็คือดันมาป่วยวันจันทร์ มีนัดผ่าตัดตาวันพุธก็ต้องเลื่อนไปอีกแล้วก็นี่แหละแล้วมันก็แบบต้องใช้เวลาต้องไปตรวจตาใหม่อะไรใหม่แล้วก็มีผ่าตัดเดือนหน้า แล้วน้องก็ยังป่วยอยู่นะ แต่ว่าอาทิตย์หน้านี้ว่าจะให้ไปโรงเรียนแล้วนะคะ น้องหยุด1อาทิตย์เลย เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนนะ แล้วก็ร็อกสตาร์อย่างที่บอกว่านะป่วยนะคะ ก็ต้องคอยดูแพนด้าก็ไม่รู้ไปตีกับแมวตัวไหนมา ก็แบบขาก็เริ่มแบบรู้สึกเหมือนเขาเจ็บขานะ แต่ว่าเขาก็ยังร่าเริงโอเคเหมือนเดิม แต่ถ้าเขาซึมเศร้าอ่ะก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า เขาปวดหรือเปล่าเขาเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือนั่นแหละ ตอนนี้จะมี2เรื่องนี้นะคะ ที่หลักๆเลย แต่ว่าเรื่องต่อไปก็อาจจะเป็นโนแมนก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าโนแมนจะต้องไปทำงานที่เบอร์ลินอีกแล้วอ่ะประมาณ 2-3 วันนะทุกคนแล้วนี่ก็แบบเนี่ย พอมีเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ยนี่ก็ต้องดูแลลูกดูแลแมวดูแลบ้านดูแลทุกอย่างคนเดียวแล้ว3วันสำหรับนี้ถือว่าเยอะนะทุกคนแต่ว่าโอเคแหละเพราะว่านานกว่านี้เขาก็เคยไปแล้วแล้วนี้ก็ไหวแต่ว่า ไหวอะบางครั้งมันเหนื่อยจนแบบนั่งร้องไห้ก็มีนะคือนิดว่ามันเป็นฮอร์โมนแหละมันเป็นฮอร์โมนเหนื่อยอะขนาดตอนแรกอะคือนิดเคยเล่าให้ฟังอยู่นะตอนที่นิดเลี้ยงแมวเฮ้ยวันนี้เป็นวันที่แบบคุยจริงๆนะแม่บ้านพูดคุยเมาท์มอยกันเหมือนเดิมเลยนะคะเวลานิดรีวิวของแต่ว่าวันนี้อาจจะเยอะนิดนึงอาจจะแบบ นอกเรื่องรีวิวของนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นแบบครอบครัวในบ้านเนาะถ้านิดไม่มาพูดคุยในเนี้ยนิดอาจจะต้องตั้งกล้องต่างหากเพื่อพูดคุยมันก็อาจจะแบบเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆมันก็ทำได้นะแต่ว่า ก่อนที่เราจะพูดคุยมันก็ต้องมีเรื่องก่อนให้คิดอะไรเงี้ยนะ นี่แหละ แล้ว โอ๊ยตายแล้วพูดถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> Rockstar เหรอ โอ้ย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  นึกออกแล้ว ก็คือที่นิดเคยเล่าให้ฟังเมื่อก่อนนี้เนาะตอนที่ได้แมวมาใหม่ๆอ่ะคือคิดดูสิลิซซี่คลอดลูกอ่ะแล้วนี่ต้องดูแลลูกของลิซซี่ก็คือต้องดูแลแบบจริงจังนะทุกคนเพราะน้องคลอดใหม่ๆเนาะแล้วนี่ต้องดูแลแบบตรงนั้นอันนี้อะไรเงี้ยแล้วลิซซี่ก็แบบห่วงลูกก็จะคาบลูกมาให้เราเลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลถ้าเราอยู่ข้างบนลิซซี่ก็จะคาบลูกขึ้นไปข้างบนให้เราอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่ข้างล่างลิซซี่ก็จะอยู่ด้วยในรังของเขาที่เราเตรียมไว้ให้แล้วต้องทำความสะอาดส้วมแมวต้องทำนั่นนี่ทำคนเดียวหมดเลยเพราะทุกคนก็โนแมนต้องไปทำงานต้องไปหาเงินเข้าบ้านฟิโอน่ากับซาร่าต้องโรงเรียนนี่ก็ต้องดูแมวแล้วแบบแมวเดี๋ยวแมวอ้วกเดี๋ยวแมวนั่นเดี๋ยวแมวนี่ทำความสะอาดเดี๋ยวล้างรังนี่ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เพลียตอนนั้นขนาดนี้ยังไม่มีงานทำนะทุกคนแล้วนี่ก็เลยนั่งร้องไห้บอกเหนื่อยมากเลยแต่ว่าเป็นคนเดียวนะมันเป็นแค่ครั้งนั้นแหละครั้งเดียวด้วย หรือว่าอาจจะ2ครั้งก็ไม่รู้นะแต่ว่า บอกเลยว่าอยู่ๆมันก็เป็นอยู่ๆมันก็ร้องไห้ของมันเองนะ มาค่ะทีนี้เรามาดูของจากร้านเอเชียแล้วก็ ร้าน DM นะนี่ได้กระดาษทิชชู่มานะคะคืออันเนี้ยมันเป็นแบบ2ชั้นนะทุกคนแต่ว่า3ชั้นมันหมดนะคะสำหรับตัวกระดาษต่อแผ่นนะมันจะเป็น2ชั้นเขาจะเขียนบอกนะคะแต่ว่านี่ก็ยังเลือกซื้อมาเพราะว่าดีกว่าไม่มีใช้เลยที่บ้านนะคะแล้วก็ราคาเขาจะถูกกว่าประมาณ10กว่าเซน 20% ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะแต่ว่าโอเคแหละที่บ้านมันต้องใช้อะแล้วไหนๆนี้ไปซื้อแล้วนิดมีแบบ สะสมแต้มนะแล้วก็เลยแบบจัดมาเลยนะคะ3กล่อง ก็ได้แบบเป็นรีไซเคิลนะคะอันเนี้ย2กล่องแล้วก็อันเนี้ย1กล่องนะ ถ้าจำไม่ผิดราคาเท่ากันนะคะ เวลานิดซื้อทุกคนจะรู้อยู่แล้ว ถ้านิดซื้อกระดาษทิชชู่ส่วนใหญ่จะเป็น 2 3 หรือไม่ก็ 4 กล่องนะ จะไม่ค่อยเอามาทีละกล่องนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว 3 นะจัดมา ต่อไปอันนี้ใบเสร็จเก่านะ หล่นนะคะ จากร้าน DM นิดจ่ายไป 18 ยูโรกับอีก 73 เซนต์ นี่เลยนะคะสำหรับใบเสร็จร้าน DM ส่วน ใบเสร็จเสื้อผ้าเนี่ยก็คือเขามีให้อยู่นะ แต่ว่าอย่างที่นิดบอกไปนะคะว่านิดให้ดูราคาแล้วเนาะมีแต่เสื้อตัวนี้นะคะนิดยัง ไม่เห็นใบเสร็จเลยนะทุกคน นิดลืมไป เพราะว่าตอนที่จ่ายเงินเราจ่ายรวมกันนะ เพราะว่าใช้บัตรนิดเพื่อนนิดก็เลยบอกว่าคือเพื่อนบอกว่ามีเงินสดแค่50ยูโรอยากใช้บัตรแล้วให้นิดเอาเงินสดให้นะคะนั่นแหละใบเสร็จก็เลยอยู่กับน้องเขานะแต่ว่านิดไม่เอาไปคืนแน่นอนนะคะ ก็ไม่เป็นไรใบเสร็จก็เอาไว้ที่น้องเลยนะ ลืมไปเลยนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าใบเสร็จหาย เพราะว่าเผื่อถ้าแบบซีปมันแตกหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะต้องใช้ก็ได้นะเอาไปเปลี่ยนนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีระยะเวลาอยู่นะต่อไปดินได้นม Hafermilch มา ก็คือ ข้าวโอ๊ตเหรอ Hafer นะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ขึ้นให้อีกทีถ้าไม่มั่นใจหรือว่าถ้าพูดผิดเนาะ อันนี้เป็นแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ นิดว่ามันอร่อยแล้วก็มันมีความหวานนิดๆอยู่แล้วนะ แล้วนิดซื้อมาคราวที่แล้วคือนิดไม่ซื้อบ่อยนะทุกคน นิดบอกเลยว่าล่าสุดที่ซื้อน่าจะ 5-6 เดือนที่แล้ว และเนี่ยก็เพิ่งมาซื้ออีกนะคะ ซื้อแค่กล่องเดียวด้วยนะ แล้วก็ไม่แพงนะคะ ราคาไม่ถึง1ยูโรแต่ว่าก็ซื้อมาแค่กล่องเดียวเพราะว่าที่ห้องใต้ดินมี1กล่องแล้วนิดเอามาเปิดแล้วนะเมื่อคืนนี้เอามาใส่นะคะ แล้วก็วันนี้ดื่มไปแล้ว2แก้ว เอาจริงนะซื้อจนแบบลืมอ่ะเพราะ6เดือนแล้วเนาะแล้วมันหมดอายุหนูมันก็ดูเฮ้ยนิดมันหมดอายุแล้วนะนี่ก็เลยเปิดเลยแล้วเดี๋ยวลองชิม เพราะว่า มันเป็นกล่องที่อยู่ได้นานอ่ะ หมดอายุแล้วใช่ว่าจะเสียนะคะ เราก็ ดูก่อนดูด้วยสายตาว่ามันขึ้นราไหมมันโอเคไหม แล้วก็ชิมรสอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ง่ายๆเลยนะคะ basic basic นะ แล้วมันก็กินได้อยู่แล้วนี่ก็เลยปกติเนี่ยจะกินแค่วันละแก้วนะ แต่ว่าเมื่อเช้ากินไป2แก้วเลยนะคะ ก็จะได้หมดเร็วๆ ไม่ใช่อะไรหรอกนมมันจัดไป3แก้วนะอย่างน้อยๆพวกนี้อยากให้มันหมดไว้ง่ายๆนะคะต่อไปนี้ได้อาหารแมวมา2กล่องนะ ก็ซื้อมาตุนข้างในเขาจะเป็นกระปุกเล็กๆนะคะ แล้วก็มี4รสชาติ เนี่ยตามนี้เลยนะคะ มีปลา มีไก่ มีเนื้อ แล้วก็มี พวกสัตว์ปีกนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นปลาแซลมอนเดี๋ยวนะ ปลาแซลมอนกับปลาฟอเรเล่นะคะ ในซอสนะแมวนิดเหมือนไม่ค่อยชอบในเจลลี่นะคะ ในมันจะเป็นแบบเยลลี่เจลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกเขาไม่ค่อยกินนะคะ นี่ก็เลยจะเอาแบบซอสมาให้ เหลือ2กล่องสุดท้ายนะ แล้วก็ตั้งใจไปเอา2กล่องเหมือนกันนะคะ ก็ได้มา2กล่องนี้ นี่เลยนะคะ ซื้อมาตุนไว้ไหนๆก็ไปแล้วเนาะอย่างที่บอกว่าก็จะได้สะสมแต้มด้วยนะคะ อันนี้เป็นเหมือนผงรสดีบ้านเราหรือว่าคนอร์ก้อนอะทุกคนนี่เลย เป็นแบบออร์แกนิกนะ คือนิดบอกตรงว่านิดยังไม่เคยซื้อมากินนะคะ แล้วนิดเห็นอยู่ที่ประมาณน่าจะ 79 เซนต์หรืออะไรประมาณนี้คือไม่ถึง 1 ยูโรเนาะไม่ถึง 36 37 38 คือมันแล้วแต่ค่าเงินมันจะอยู่ราวๆนี้นะคะ ก็คือ ไม่ถึงนะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นแบบออร์แกนิกอยากเอามาลองว่ามันใช้ได้ไหม มี 66 กรัมนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ก้อนด้วยนะ อย่างที่บอกว่าซื้อมาลองครั้งแรก ไหนๆก็เนาะ นี่เลยนะคะ จากที่นิดดูคร่าวๆน่าจะมี 6 ก้อน ก็อาจจะทำซุปได้ ถ้าหม้อใหญ่ก็อาจจะ 3 หม้อหรือเปล่า หรือไม่ก็เราต้องดูความเข้มข้นอีกทีนึงนะคะ ก็ต้องลองนะ แต่ว่าน่ารักเนาะ อยู่ในกล่องทองเล็กๆ โอเคค่ะ ต่อไปจากร้าน DM นิดได้ เป็นช็อกโกแลตครีม อันนี้เป็นแบบช็อกโกแลตขมนะคะอันนี้ซื้อมาลองเพราะว่า อยากจะค่อยๆเปลี่ยนน้ำตาล เพราะว่านูเทลล่าคือมันจะมีแคลเยอะกว่า มีน้ำตาลเยอะกว่าอะไรเงี้ย แล้วนิดดูแล้วนิดเปรียบเทียบกับ มีช็อกโกแลต มีถั่ว ถั่วก็น่าสนนะ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะ เพราะว่าน้องยังมี Erdnussbutter ก็คือยังมีอยู่เนยถั่วนะ Erdnussbutter มีเนยถั่วอยู่ แล้วก็มี อะไรนะ Pistaziencreme นะ แล้วก็มีคือมีหลายขวดมากเลย ถ้าซื้อมานี่ก็กลัวมันจะเยอะนะคะ อันนี้นี่ก็อยากจะเปิดลองชิมเลยเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ มี 30% ตัว cacao 400 กรัมนะขวดนี้ อันนี้นี่เคยซื้อลองแล้วนะ แต่บอกเลยว่าหลายปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยตอนที่นิดลดน้ำหนักเนาะ แล้วแบบนิดรู้สึกว่า คือตอนนั้นนะในความรู้สึกคือ ยังจำได้อยู่ว่ามันขม แล้วแบบพอเราแบบเริ่มติดหวานก็เริ่มแบบอยากกินหวาน แต่ตอนนี้ก็อยากจะเบาหวานหวานก็เลย อยากมาลองขมๆบ้างนะคะ หรือว่าถ้ามันขมเกินไปก็เดี๋ยวอาจจะผสมก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ จะได้กินง่ายขึ้นนะคะ ต่อไป เดี๋ยวนะนี่อยากให้ดูจากร้าน DM ก่อนนะคะ อันนี้เป็น Apple Chips ก็คือเป็นแอปเปิลอบแห้งนั่นเองนะคะ เป็นแบบเหมือนขนมทานเล่นเนาะแบบมีประโยชน์นะคะ ก็เหมือนกันออร์แกนิกนะ ซื้อมาหนึ่งห่อนะคะ คืออันนี้ซื้อมาให้ตัวเองนะ อยากกินนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เคยซื้อให้น้องฟิโอน่าน้องซาร่ากินแล้วน้องก็ชอบนะ แต่ว่าตอนนี้ บอกเลยว่าไม่ได้กินนานแล้วไม่แน่ใจว่าน้องยังชอบอยู่หรือเปล่า แต่คุณแม่อยากกิน <laughs> แล้วก็ได้ โนแมนเขาชอบนะ แต่นิด้าบอกเลยว่านิด้าไม่สนับสนุน แต่ว่าในเมื่อเขาชอบก็ตามใจนะนี่ก็ไม่ขัดนะคะ อันนี้เป็นแบบโปรตีนแท่งของ DM ซึ่งนิดเชื่อว่าโนแมนยังไม่เคยลอง เพราะปกติจะซื้อที่ ส่วนใหญ่แล้วซื้อที่Kaufland นะทุกคนนี่เลย โนแมนได้มา 3 แท่งนะคะ ก็คือไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็น ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นแบบช็อกโกแลตคุกกี้ อันนี้เป็น ทอฟฟี่คาราเมลนะ นี่เลยตามนี้นะคะ แท่งหนึ่งก็ไม่น่าจะแพงมากนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่านิดไม่มั่นใจนะคะ นิดว่านิดเห็น3แท่งแล้วทุกคนโนไม่เอาไปกินแล้วหรือเปล่า แล้วนิดก็ได้ อันนี้คือมันน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วนะคะ นิดว่าจะอบขนมคุกกี้ให้เด็กๆ หรือว่าอาจจะทำมัฟฟินหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ โรยตัวเนี่ยเขาจะเป็นแบบลวดลายของคริสต์มาสนะคะ เป็นดาวแล้วก็มีคน นะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ ตัวดาวก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตสีน้ำตาล ส่วนตัวสีเป็นคนก็สีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ ก็จะเป็นรูปคน คือมันน่ารักอะตามนี้แหละ เป็นแบบออร์แกนิกด้วยนะคะ ก็น่าจะ 2-3 ยูโรอยู่นะ ขวดนี้ก็ถือว่าราคาสูงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอาให้น้องซาร่าดูนะ น้องซาร่ายังไม่เห็นนะคะ นี่น้องนั่งดูทีวี หรือว่านั่งดู iPad เนาะ อยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ น้องก็รออยู่นะ ต่อไป หมดแล้วนะจากร้าน DM นะคะ เดี๋ยวนิดไปเอาไอศครีมก่อนนะ นี่เลย ถ้าไม่เอาให้ดูตอนนี้เดี๋ยวลืมนะคะ นิดได้ไอติมโมจิมะพร้าวมาให้น้องฟิโอน่า1กล่อง น้องไม่สบายก็จริงแต่น้องอ้อนน้องอยากกินนะคะ นี่ก็เลยบอกว่าห้ามกินแม่จะซื้อมาให้แต่ห้ามกินหายป่วยหายไอก่อนแล้วค่อยกินน้องก็สัญญานะ ก็เลยจัดมาให้1กล่องนะคะ มะพร้าวอร่อยมากเลยนะนี่บอกเลยว่านี่ก็ต้องบอกลูกว่าเหลือไว้ให้แม่สักเม็ดหนึ่งนะลูกนะ คือข้างในเนี่ยมันจะมีแค่6ก้อนนะคะ นี่ก็จะขอลูก1ก้อน <laughs> บางครั้งเคยนะ แบบว่าคนละ2ก้อนจบเลยน้องไม่กินนะ ก็คนละ2ก้อนพวกเรา3คนนะคะ ต่อไปนิดได้ อันนี้นี่ซื้อมาลองครั้งแรกเลยนะ เป็นมัทฉะแล้วก็เป็นแบบเหมือน อะไรนะ อะไรไข่มุกนะ เนี่ย เมล็ดไข่มุกนะคะ เขาเรียกอะไรนิดลืม bubble tea อะทุกคน แล้วเขาทำแบบเป็นไอติมอัดแท่งเนาะ แล้วก็เป็นชาเขียว คือน้องสั่งให้นิดซื้อ เหมือนไอติมลอดช่องอะแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นของ พันดัน ใบเตย มันจะมีกลิ่นของใบเตย คือนิดชิมนะ นี่บอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะ แต่ว่านั้นเป็นเหมือนน่าจะเป็นของไทยนี่แหละ แต่ว่ามันจะต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่ง ซึ่งร้านนี้มันไกลแล้วนี่กลัวว่าจะไม่ทัน นี่ก็เลยไปดูร้านเอเชียที่อยู่ในเมืองเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้น้องดูน้องเลยบอกว่าเอองั้นโอเคนะแม่หนูอยากลองอันนี้ นี่ก็จัดมาให้นะคะ คือเอาจริงๆอะ น้องส่งให้พ่อ นี่ถามอีกอันหนึ่ง คือแล้วน้องมันก็ไปดูอีกอย่างหนึ่งนะ ก็ ช่วยๆกันนะคะ วิ่งอยู่ในร้านอะแล้วก็ <laughs> น้องออนช่วยดูถุง ช่วยดูของนะ แล้วก็ดูลูกเขาด้วยนะคะ ก็นี่ก็เกรงใจก็บอกกลับบ้านไปก่อนเลยก็ได้นะ แต่ไม่นะน้องก็รอกลับด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราเอารถไปคนละคันนะ แต่บังเอิญว่าจอดที่เดียวกันเนาะ ก็น้องก็รอจนเสร็จนะคะต่อไปนิดได้ อันนี้เป็นมัทฉะเหมือนกันนะ เป็นชาเขียวแต่ว่ามีไส้ถั่วแดงนะคะ อันนี้นิดเอาแต่ข้างในใส่ตู้เย็นไปแล้วนะ เหลือแต่กล่องนะคะ เพราะว่า สองกล่องเนี้ยมันยังพอมีที่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีที่แล้วนี่ก็เลยต้องเอาใส่ในลิ้นชักนะคะ ก็ได้มา นิดลืมบอกว่าหนึ่งกล่องมีกี่แท่งนะ น่าจะสี่แท่งนะคะเอาจริง จากไต้หวันนะทุกคนเนี่ย Product of Taiwan Product of Taiwan คือนิดอะชอบเป็นคนที่แบบขี้เกียจออกเสียงพูดให้มันถูกอะทุกคนแล้วทุกคนก็จะอาจจะเข้าใจผิดเนาะเนี่ยนะตามนี้เลยนะคะ ชอบพูดเสียงแบบเหน่อๆแบบไทยๆอะเออ เป็นแนวนั้นนะ แล้วก็นิดได้ เป็นเหมือนป๊อกกี้อ่ะกุริโกะป๊อกกี้อ่ะบ้านเราอ่ะนะอันนี้ก็จะเป็นแท่งยาวหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตก็ได้มา2กล่อง ไม่แน่ใจว่าน้องสั่ง2กล่องหรือว่าของน้องซาร่าด้วยนะคนละกล่องนะคะ ก็ได้มาอ่ะแล้วก็ได้ไอติมแท่งมา2แท่งนะคะ อันนี้ซื้อให้น้องซาร่าแท่งหนึ่งแล้วก็น้องฟิโอนาแท่งหนึ่งเป็นไอศครีมอะไรนี่ก็บอกเลยว่านิดไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามีรูปสับปะรดอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นไอศครีมสับปะรดก็ได้นะแล้วก็มี6ก้อนมีไม้เสียบแท่งแบบนี้ น่าจะตามภาพเลยนะคะ เพราะว่านิดก็ไม่เคยซื้อกินสักทีเหมือนกัน แต่ว่าน้องฟิโอนาบอกพ่อเขานะคะน้องมันก็ไปหยิบมาแล้วนิดบอกว่าหยิบให้ซาร่าด้วย ก็ได้มา2อันนะ แล้วก็เมื่อกี้เลยนะทีนี้จะให้ดูนะคะ เป็นมัชเมลโล่แบบอบแห้งนะ คือเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบเนี้ย คือน้องเคยซื้อกินแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยบอกคุณพ่อนะ คุณพ่อก็วิ่งไปเอามาให้นะคะ ถุงเล็กๆ1ถุง แล้วก็นี่ได้สาหร่าย1แพ็คนะ อันนี้เป็นแพ็คเล็กนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่า1ถุงเนี่ยมันมีกี่แผ่นนะ แต่ว่าน้อยมากเลยนะคะ 2.3 กรัม แต่ว่าข้างในห่อเนี่ยมีทั้งหมด8ห่อเนาะ ก็ดีนะคะ แบ่งกิน แต่ว่าไม่หรอกน้องซาร่าเวลากินแล้วหยุดไม่ค่อยได้นะ ขนาดห่อใหญ่อะห่อใหญ่อะแบบ3แพ็คเนาะน้องกินทีก็บางครั้ง2แพ็คนะ ถ้านิดไม่ห้ามก็หมดนะคะ เราก็ได้ซอส อันนี้ซื้อมาลองครั้งแรกเลย เพราะยี่ห้อเก่าที่เรากินนะไม่มีนะคะ ก็เป็นซอสต๊อกบกกี นี่เลยนะตามนี้ ก็ได้มานะคะ1ซอง เพราะที่ห้องใต้ดินมีอีก1ซองนะ ก็จะซื้อมาตุนเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนิดได้ อันนี้เป็นช็อกโกแลต เค้กเหรอ หรือว่าเป็น ขนมไข่นะง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนมีไส้ช็อกโกแลต นิดเห็นแล้วนิดอยากลองนะ บอกเลยทุกคน คือแล้วมันก็ชิ้นใหญ่นะ ก็ซื้อมาแล้วก็ลองด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็เห็นเนี่ยตรงเนี้ย คือมันดูน่ากินจริงๆแหละ แล้วก็นุ่มๆนะคะ จัดไปเลย1ห่อ ชิมด้วยกัน แล้วก็ได้อันเนี้ยเป็นเปาคูเคนเป็นน่าจะมัทฉะนะคะ ก็คือชาเขียว อันเนี้ยน้องมันอยากลองนะ ก็ได้มาลองอีก1ถุงนะคะ เพราะว่าเราเคยไปซื้อที่ดุสเซลดอร์ฟแต่ว่ามันคนละยี่ห้อกันนะ ซึ่งอันนั้นอะอร่อยนะคะ โนแมนชอบ แต่ว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน น้องซาร่า mach mal leise bitte ซาร่า น้องรู้สึกว่าเสียงดังนะ เดี๋ยวจะเข้าใน ส่วนอันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่นิดได้มาก็เป็นเยลลี่องุ่น นุ่มๆเหนียวๆ โอเคค่ะ หมดแล้วนะ 60% น่าจะเป็นองุ่นหรือเปล่า <laughs> ตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้นะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ น้องจะมาคุยด้วย นี่เป็นใบเสร็จจากร้านเอเชีย ก็นิดจ่ายไป 52 ยูโร 55 เซนต์นะคะ